ตลาดสุขภาพภายในโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐมเป็นตลาดขนาดเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ที่เหล่าบรรดาพ่อค้า แม่ค้า จากละแวกใกล้เคียงได้เข้ามาขายสินค้าที่หลากหลาย ทั้งอาหาร ขนม สินค้าแฮนด์เมด หรือสินค้าในท้องถิ่น
ทุกวันนี้พี่เตือนที่พี่เตือนทำนะเป็นหลักๆก็คือปีกะหรี่ปั๊บปีช่อม่วงไอสอดไส้ตะโก้พวกขนมไทยอะค่ะพี่เตือนจะทำเยอะมาก เกิดเรามีกำลังหรือว่าอะไรเราก็จะทำออกมาจำหน่ายค่ะ
ทางกลุ่มที่หลักๆก็คือการจักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกแก้วเยติที่เป็นลวดลายไทยนะอันนี้ก็อันดับหนึ่งละแล้วก็การทำดอกทิวลิปเป็นพวงกุญแจ
ขายเพราะว่าได้ทำงานที่ตัวเองรักงานประดิษฐ์ตัวนี้ออกมาแล้วนำมาจำหน่าย โดยการเรียนและฝึกอบรมจากที่อุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมนี้
กว่าที่แต่ละคนจะสามารถสร้างอาชีพจากการค้าขายได้นั้น ในอดีตต่างเคยล้มและมีเส้นทางชีวิต ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
จุดเริ่มต้นของชีวิตของพี่เตือนก็คือพี่เตือนเป็นแม่บ้านโดยที่ว่าบอกตรงๆว่าเราไม่เคยทำอะไรเลยชีวิตเราเนี่ยสบายละ คงจะไม่มีปัญหาอะไรละเผอิญแฟนอุบัติเหตุมันก็เลยเป็นว่า มืดแปดด้านไม่รู้จะทำอะไรชีวิตนี้คือ คงไม่ได้แน่คงตายแน่ๆคงจะอยู่ไม่ได้ มีเพื่อนแนะนำว่ามีการเรียนรู้ในการทำอาชีพจากโครงการอุทยานการอาชีพจังหวัดนครปฐมพี่ก็เลยเข้ามาเรียนกะหรี่ปั๊บเรียนไปเรียนมามันก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้สร้างอาชีพให้เรามีช่องทางทำมาหากิน แล้วก็เลี้ยงตัวเราเองได้แล้วก็ครอบครัว
โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐมเป็นสถานที่ฝึกอบรมความรู้ ฝึกอาชีพที่หลากหลาย และครบวงจรให้กับประชาชนทั่วไป รวมไปถึงเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ในจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียง กว่า 10 ปีแล้วที่อุทยานแห่งนี้ ได้ฝึกฝนอบรมให้ผู้คนหลายหมื่นคน มีอาชีพและมีรายได้
วันนี้ครูจัดอาหารว่างนะคะ ที่เรียกว่าข้าวตังหน้าตั้ง และข้าวตังหน้าเมี่ยงส้มโอ มาให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้ได้ชิมกันนะคะ
วันนี้ก็ได้มาเรียนเป็นข้าวตังหน้าตั้งกับข้าวตังเมี่ยงส้มโอค่ะ ชอบมากเลย เพราะว่าท้องถิ่นที่เราอยู่เนี่ยมีส้มโอเยอะ แล้วเราควรจะพัฒนาต่อยอด เป็นอาหารเป็นของว่าง ประทับใจมาก โดยเฉพาะอาจารย์เพ็ญศรีท่านถ่ายทอดให้เราเรียนรู้แบบได้ละเอียดมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาค่ะ
เป็นนักศึกษาค่ะ แต่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทางสายอาหารค่ะ แต่ว่าอยากมาหาประสบการณ์แบบใหม่ๆ ให้กับตัวเองค่ะ ก็อยากจะกลับไปฝึกทำให้พ่อแม่ได้ทานก่อนค่ะ กลับไปลองฝึกดูสักหน่อยค่ะ
เป็นอาหารว่างไทยที่เดี๋ยวนี้หาทานยากนะคะ แล้วก็หาที่อร่อยก็ยาก แต่ว่าหลักสูตรอันนี้ที่อาจารย์ได้นำมาถ่ายทอดเนี่ยคิดว่าดีมาก แล้วก็รสชาติเนี่ยก็คือครบถ้วนตามแบบโบราณนะคะ ซึ่งพี่คิดว่าอันเนี้ยพี่ก็จะเอาไว้เป็น สอนต่อยอด แล้วก็อาจจะทำขายที่ตลาดนัดเนี่ยต่อไป